ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีผมธนเดช พงษ์สกุลโชติวันนี้นะฮะ มีโอกาสดีๆนะครับที่จะมาบอกนะครับหลายๆท่านที่รับชมในช่อง YouTube ช่องนี้อยู่นะครับก็นะครับวันนี้มาพบกับพี่ชายท่านหนึ่งนะครับก็คือ
อยู่
พี่ชื่อยังครับ
ชื่อธนวัฒน์
พี่ธนวัฒน์นะครับ
อุปพงศ์ครับสวัสดีครับ
พี่ธนวัฒน์อุปพงศ์นะครับก็คือนะครับพี่เขาเองนี่คือเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ก็คือ มีปัญหาสุขภาพแล้วพี่เนาะก่อนหน้านี้พี่มีปัญหาสุขภาพคือ
ครับ เป็นโรคมะเร็งต่อมทอนซิล
เป็นมะเร็งต่อมทอนซิล
มะเร็ง ทอนซิล
ระยะใดครับพี่
ระยะ3
ระยะ3นะครับระยะ3
ระยะสุดท้ายแล้วหมอให้
ให้คีโมครับหรือ
คีโมฉีดคีโมแล้วก็35 ครั้ง
คีโมนี่คือ35ครั้ง
เออ
โทษนะพี่ในความที่แบบ ตัวผมเองก็ บ่ค่อยสันทัดในเรื่องนี้เนาะ
อืม
มะเร็งแรกๆเป็นยังไงครับตัวพี่เอง
มะเร็งแรกก็เป็นการเจ็บเป็นลูกก้อนๆกลมๆขึ้นมาตรงเนี่ยตรงช่องคอเนี่ย
เป็นก้อนกลมๆตรงใดพี่ ตรงคอ
เออ
อ่าฮะ
ก้อนขยายขึ้นขยายขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็
มันใหญ่ขึ้น
เราทำให้เราเจ็บกินอะไรเจ็บเจ็บเข้าไป
ครับ
เราก็เลยไปตรวจหมอตรวจชิ้นเนื้อมา
โอ้หมอเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
ตรวจเป็นคุณมะเร็งระยะที่3แล้วบอก ถ้ามาช้านี่คุณอาจจะเสียชีวิตไป นั่นแหละ
แน่นอนแน่นอนแรกๆนี่คือได้ยินว่าเป็นมะเร็งนี่ตกใจแน่นอนบ่มีดอกบ่ตกใจถูกไหมครับ
ตกใจนะ ตกใจแล้วมะเร็ง
แล้ว
เออ
รับการรักษาแบบไหนครับ
ก็ไป รักษาที่โรงพยาบาลจุฬา
ครับ
ไปฉายแสงประมาณ35 ครั้งคีโม เออ
35ครับ
35 ครั้ง
ฉายแสงและคีโม
คีโมด้วย
ครับ
แล้วก็ มาฟื้นที่บ้าน
ครับ
ตอนนั้นก็ เข้าโรงพยาบาลประจำน่ะอยู่ตรงโรงพยาบาลประจำทุกโรงพยาบาลเลย
โอ้ทุกโรงพยาบาลที่หมอนัดไปก็เข้าตลอด
หมอ ขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นบ้างอะไรบ้างไปหลายที่
ครับ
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 แต่พอ สุดท้ายก็มารักษาตัวที่บ้าน
อ๋อมากลับมาอยู่ที่บ้าน
ก็ได้ มีคนแนะนำให้ดื่ม
ตัว
พีเจ
ผลิตภัณฑ์ PJ Herb ตรา Diamond King ครับ
พีเจ พีเจ เฮิร์บเนี่ย อืม
แล้วหลังจากเริ่มทานอาการความเปลี่ยนแปลงคือเป็นแบบไหนครับ
มันก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นคือพี่วัดจากไหนครับคำว่าดีขึ้นของพี่คือ
มันดีขึ้น ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้น สุขภาพ คือร่างกายเราเมื่อก่อนเราอ่อนเพลียอะไร
โอ้มันอ่อนเพลีย
อ่อนเพลียไม่มีแรง พอดื่มนี้เข้าไปก็มีพละพลัง อืม
คือมีกำลัง
มีกำลังขึ้นมาแล้วก็นะ ด้าน
การขับถ่ายเหรอพี่การขับถ่ายการนอนหลับการอะไรเป็นยังไงบ้าง
ก็นอนหลับสบายดี
อืม
ขับถ่ายก็สะดวกสบาย
ครับ แล้วณปัจจุบันนี้คือทานมาประมาณกี่ขวดแล้วครับพี่
โอ้36ขวดแล้ว
30กว่าขวดเนาะประมาณ36ขวด
36ขวด
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับผลตรวจ
ผลตรวจไม่มีแล้วไม่มีเชื้อแล้ว
ไม่พบเชื้อนะครับ
ไม่พบเชื้อ
จากเป็นมะเร็งระยะที่3หรือ4
ระยะที่3
ระยะที่3นะครับแล้วก็ไปฉายแสงแล้วก็คีโมแสดงว่าตอนนั้นก็ผมร่วงเนาะ
ไม่ผมไม่ร่วงนะ
ผมไม่ร่วง
ผมไม่ร่วง
ครับผมไม่ร่วง
คีโมมันตัวอย่างกับคนตัวอย่างกับผู้หญิงใส่จะเป็นผมร่วง
ครับ
ผู้ชายไม่ร่วง
ระดับยาอาจจะไม่แรง
ยาแรง
นะครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้ท่านนะครับหลายๆท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ท่านไหนที่มีนะครับปัญหาสุขภาพแม้กระทั่งญาติที่พี่น้องที่ท่านรักนะครับ ประสบพบเจอหรือว่ามีปัญหาสุขภาพแบบพี่เป๊กนะครับ ก็เป็นมะเร็งต่อมทอนซิลนะครับระยะ3นะตอนนี้ก็ทานไปประมาณ36ขวดก็ตรวจไม่พบเชื้อนะครับ ฝากทิ้งท้ายหน่อยพี่
ครับ
สำหรับท่านที่
สำหรับท่านที่เป็น ญาติพี่น้องทุกท่านที่กำลังป่วยนะฮะป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือว่ามะเร็งตรงไหนก็แล้วแต่ครับ ช่วยกันมาดื่มนะฮะดื่มเพราะมันยามันดีจริงนะ
ครับ
มันช่วยให้เรามีชีวิตชีวาแล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ต้านมะเร็งด้วย
ครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้นี้ก็พี่ปิ๊กก็ได้ทานไปแล้วเนาะเดี๋ยวตอนทานเดี๋ยวขออนุญาตลงในคลิปด้วยนะแล้วก็จะมีกาแฟด้วยอันนี้เสิร์ฟกาแฟนะของบริษัทบิ๊กซัน
มาพอดีค่ะ
เป็นไลท์คอฟฟี่พอดีเลยนะ อยากทานตอนไหนสั่งได้ดังใจนะครับ
กาแฟคือสุดยอดแล้วกาแฟ
ครับเป็นถั่งเช่าครับผสมเห็ดหลินจือนะ ทานดูครับ ก็โอเคครับ
หอมเลยนะหอม
ค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ไปในรูปแบบ
ครับผมลืมเราลืมคือผ่านมาบอลหายตีแล้วเราก็ลืมบรรยากาศตอนนั้นที่ว่าพี่ปิ๊กใส่เจาะอะไรในคอนะ
แต่ก่อนมันจะมีตัว
หลังจากที่กลับมาอยู่บ้านก็ยังมีตัวนี้อยู่ในคออยู่อัดเพิ่มก็ได้เราไปตัดต่อเอา
มันมีอยู่ในนั้นนะ
ฮะไม่ไอที่สัมภาษณ์นะคือไปคีโมสายแสงแต่ว่ายังไม่ได้
เจาะคอ
อันนั้นคีโมครบหมดหรือยัง
ครบหมดแล้วครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วที่ไปเจาะคอแล้วนอนอยู่บ้านคืออาการก็หนักมากนะ
โอเคค่ะครบ
ต่อมทอนซิลมะเร็งต่อมทอนซิล จักเท่าไหร่นะพี่เป็นจักปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้ว
ถึง10ป่ะ
10 ปี 10 ปีแล้ว
10 ปี 10 ปีที่แล้วกินสมุนไพรของเขาก็เติมอยู่เลยเนาะตอนนี้คือบ่พบเชื้อบ่คือแข็งแรงคือเลือดฝาดดีแท้
บ่เชื่อแล้ว
ครับบ่พบเชื้อนะครับเอาเป๊กเลยพี่
เป๊ก
ซื้อเป๊กซื้อเป๊กเลยเป๊กเอาหาน้ำให้พี่
ค่ะโอเคค่ะ อันนี้กาแฟ